ก็ขึ้นมาอาราบิโดถึงก็ถึงทันไหมครับ ยังทันอยู่ครับ ให้กับอสกอฟ
ลูกที่กิน FC แล้ว
อสกอฟคืนกลับมาตรงนี้รักผมเพลง
เดินเดินเดิน
ที่ทางด้านจกอบ กลับตัวยิงลูกนี้โอ้โหต้องตัดปลายมือเลยครับสำหรับเจ้าบูนครับ หาจังหวะยิงได้ดีครับสำหรับจกอบครับเอาละเป็นลูกเตะมุมของ รักผมเพลงครับได้โตได้ต่อบ้างครับนี่ครับไม่ได้รับอยู่อย่างเดียว เอาละเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านรักผมเพลง
เดี๋ยวให้บอลตายบอลตายก่อน
โดยพี่จุน ขอตัดเสื้อเลยครับสีมันคล้ายๆกัน
หัว
เช็คความพร้อมแล้วไปกันต่อครับ พี่จุน เปิดมารุ่งนี้สตูบอกไม่มีปัญหาครับตัดได้แล้วออกบอลเร็วไปที่จะปอนจับยาวไปแล้วครับลูกนี้แต่ยังเร็วโอ้โหครับดูมันวิ่งจีเลยครับลูกนี้ตั้มก็ไม่แพ้เหมือนกันครับแม่ โอ้โหครับลูกนี้ เจ้าตั้มกับเจ้าปอนนี่สปีดนี่พอกันเลยครับอารามาอย่างที่ทางด้านจกอบ ออกไปด้านข้างทางพิเดช จุนออกมาที่
เดินมาเดินมา
ทีครับ คืนกลับมาที่ก้องสุรินทร์ ก้องสุรินทร์โดนเข้าด้านหลังแล้วก็กาตากลูกนี้ ในฟาวครับอารามาดูฟรีคิกของทางด้าน รักผมเพลงครับ ผมเพลงก็มีอยู่คนครับแต่ไม่ยอมเล่นให้คนผมเพลง ครับ ไม่ยอมเล่นไม่รู้อะไร
เดินเดินมาเดินมา
อาครับจริงไซก้อยตรงนี้เปิดมา อาครับตามสักดาทางงาปีนะโคก โดนเจ้าตั้มผ่านพึ่งครับเขี่ยทิ้งบอลไปก่อนเลยครับ อาครับได้ทุ่มอีกครั้งครับจะต้องทุ่มมาที่ตั้มสักดาอีกทีครับสั้นๆครับตั้มมาที่ออฟชาระกชาคิด อารวิจาทุนทบมาที่โจ
10มาพี่
นมีพื้นที่ให้กับ
ยังไง
ตะโคกไปโคกมาโอ้โห แม่เป็นตัวพักบอลจริงๆครับสำหรับตะโคกครับ
มุมมือมุมมือมุมมือ
คนพัด
เน้นหน่อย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 
ยังไม่ได้ครับ อาราเตมุมอีกครั้งหนึ่ง
ชอบหน่อยชอบหน่อย
เปิดมาลูกนี้กองสรินเคลียร์ออกมา
สวย ถึง
ที่พี่เทพมองเพื่อนแล้วจ่ายมาให้ทางด้านกองสริน พี่โด โดแล้วก็โดโด มาที่เจ้ากอฟอาร์ครับเจ้ากอฟมีความเร็วลูกนี้มีเจ้าแบ็คไปแซงนิดนึงครับอาร์ยังทักทายเอาสองกอฟแตะข้างในล็อกเข้าอีกยังไม่มีเพื่อนเติมครับต้องพักบอลมาที่
ขยับเดินเลยเดินมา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 
เทพ มองเพื่อนแล้วเปิดมาลูกนี้โมสกัด